สวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ วันนี้จะถ่ายให้ดูนะคะ บรรยากาศที่เมืองพัทยานะคะ ในจุดที่อยู่นี้ก็คืออ่าหาดดงตาลนะคะนะ อ่ากำลังจะขึ้นพระตำหนักกันนะคะคุณผู้ชม นี่ก็คือทีมงานนะคะเนาะ <laughs> ทีมงานปั่นจักรยานนะคะนี่ก็
นี่เรากำลังปั่นขึ้นเขาพระตำหนักนะคะ คุณผู้ชมก็อีกสัก แป๊บหนึ่งขึ้นเขาพระตำหนักเสร็จแล้วเราก็จะลงบาลีไฮนะคะ จากนั้นเราก็จะไปสู่พัทยาเหนือนะคะ ไปหาดพัทยาเหนือสุดทางตรงนั้นเลยนะคะปั่นรอบวงนี้ รอบวนอย่างนี้ทั้งวันทุกวันนะคะทุกวันตอนเช้า
Yeah. Oh, can I go there this way, darling? Oh, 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 oh. Oops.
เราก็ถึงแหลมบาลีไฮแล้วนะคะนอกฟ้ายังมืดอยู่เลยนะคะนะสงสัยจะได้ตากฝนนะคะ ขากลับได้ตากฝนแน่เลยนะคะ มืดไปเลยเนี่ย
บรรยากาศที่พัทยาวันนี้นะคะ ฟ้ามืดไปเลยนะคะเนาะ ตรงนี้คือจุด ที่เขาเรียกว่าบาลีไฮนะคะบาลีไฮเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยมองข้ามไปจะเป็นบาลีไฮนะคะเนาะ เนี่ยมืดมาเลยนะ <laughs> ได้ตากฝนชัวร์เลยวันนี้กลับบ้านได้ตากฝนชัวร์เลยนะคะเนาะ ดูสิเนี่ยมืดมาเลย
พอปั่นจากตรงนี้เราก็จะผ่านพัทยาสายสองนะคะนะแล้วก็ลงสู่พัทยาเหนือเนาะ นี่เรามาถึง อืม Terminal Twenty One แล้วค่ะ เรามาถึงพัทยาเหนือแล้วค่ะคุณผู้ชม ผู้ใหญ่ปล่อยมือนั้นน่ะ
Dila, can you try and put your arm to the air? Yeah. <laughs>
แนวยาวจากตรงนี้ไปก็จะเป็นพัทยาเหนือ จากพัทยาเหนือจะสุดพัทยาใต้ก็จะจากตรงนี้ไปถึง อควาคิส
Look at that, they don't even cross on the crossing. Disgraceful.
And did you know they do everything?
Do they?
Don't know what the coffee's going to be like.
Everything, but blowjobs as well.
Too much.